เธอได้ช่วยชีวิตฉันไว้ ฉันจะจำในใจไม่มีวันลืมเลือน นี่คงเป็นสิ่งที่นกกระยางตัวนั้นอยากจะบอกชายผู้มีน้ำใจ หากมันพูดได้ ชายคนหนึ่งบังเอิญพบนกกระยาง ติดอยู่กลางแม่น้ำที่กลายเป็นน้ำแข็ง เท้าของมันแข็งจนขยับไม่ได้ ร่างกายอ่อนแรง สั่นเทาด้วยความหนาวเย็น หากไม่มีใครช่วย มันอาจไม่มีโอกาสรอด ชายคนนั้นไม่รอช้า รีบใช้มือทุบก้อนน้ำแข็งที่พันธนาการเท้านกอย่างระมัดระวัง เขาใช้ความพยายามจนในที่สุด นกกระยางก็เป็นอิสระ แต่ความหนาวกัดกินมันจนแทบขยับไม่ได้ เขาจึงพามันไปที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่า ที่นั่นทีมสัตวแพทย์ช่วยกันทำให้มันอบอุ่น ดูแลรักษาอย่างเต็มที่ หลังผ่านไปไม่กี่วัน นกกระยางก็ฟื้นตัวและแข็งแรงพอที่จะกลับคืนสู่ธรรมชาติ แต่เรื่องกลับไม่จบลงแค่นั้น วันรุ่งขึ้น นกกระยางกลับมาหาชายคนนั้นอีกครั้ง มันยืนอยู่ข้างๆ มองเขาตกปลาไม่ไปไหน เมื่อเขาหันไปมอง มันจ้องมาที่เขา ดวงตาของมันเหมือนจะพูดว่า ฉันไม่ลืมหรอกนะ และเมื่อชายคนนั้นแบ่งปลาให้ มันก็ค่อยๆคาบไปกิน จากวันนั้น นกกระยางก็มาหาเขาทุกวัน บางวันมันหายไป แต่ไม่นานก็กลับมาคล้ายกับจะบอกให้เขารู้ว่า ฉันยังสบายดี และในวันที่ชายคนนั้นต้องเดินทางไกล กลับมาถึงบ้าน นกกระยางก็บินโผล่เข้ามาหาเขาราวกับเด็กที่เฝ้ารอพ่อกลับมา ความผูกพันนี้เกิดจากเพียงครั้งเดียวที่เขาช่วยชีวิตมันไว้ นี่แม่แอนและโมจิเองค่ะ แม่แอนจะมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ฟังทุกวัน